Welcome to prephim Channel ครับ
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุมกับบองนะคะใน recap เพลง Aquamarine Aquamarine เอาเสียงนี้
Aquamarine
Aquamarine
อะคุย
ช่วงนี้ฉันเรียนภาษาอังกฤษเอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่ Aquamarine
ไม่เป็นไรนะ อยากลุยเลยครับ
ของ LOHA นะคะทุกคน
คือจะบอกว่าเราไม่เคยฟังเพลงนี้ แล้วตอนแรกอะเราก็คิดว่าจะทำเพลงปรากฏการณ์ผีเสื้ออะไรนั้นก่อน แต่ว่าโอเคเรายังไม่ได้เนื้อเพลงมา แต่ว่าอยากทำ LOHA ก็เลยเอ๊ะเพลงนี้ดีกว่า
ที่มีเนื้อเพลง
มีเนื้อเพลงด้วย แล้วคือไม่ได้คาดหวังว่าแบบ
มันจะสวยขนาดนี้
มันจะดีขนาดนี้มันแบบแม่งสวยสัตว์อะแม่งสวยสัตว์อะ
ใช่ เราถึงบอกว่าถ้าชอบผู้หญิงคนนี้เอาเพลงนี้ให้นะแล้วมึงไปแปลเองนะว่าในเพลงแปลว่าอะไรนั่นน่ะคือความรักที่กูมอบให้มึง
เออ คือท่อนแรกขึ้นมาปุ๊บแบบเหมือนตอบคำถามเราอะที่รัก Aquamarine คืออะไรวะ
ไง เราเว้ากันนะเราออกันทั้งคู่อ่ะ
เออ ใช่โคตร
ซึ่งมันคือพลอยสีฟ้าน้ำทะเลจริง
เออ แล้วแม่งเอาสิ่งนี้มาเทียบกับดวงตาของเธออะโอ้โห
ๆดวงตา เธอแล้วของเราอะตอบดีๆนะบอง
คิดไม่ทัน
<laughs> ตอบ
โอเค เนื้อเพลงเลยเหอะ อยากอ่านละ
มีคนเคยบอกเธอไหมว่าดวงตาเธอเหมือนกับเพชรพลอย
เนี่ยขึ้นมาปุ๊บเราแบบอ๋อพร้อมกันเลยนะ
เพื่อนเราก็ชื่อเพชรพลอยนะและฉันเคยพูดเคยบอกเธอไหมว่าเธอทั้งน่ารักและสดใส
อืม
โอ้ย
เขาไม่ได้พูดถึงเธอ
โอ้โหตัดอะไรกันขนาดเนี้ยเหมือนกดให้ผมอยู่ในภวังค์ I'm high ซะยิ่งกว่าตอนที่ get low
เกตลอย
ไอ้ get ลอยคืออะไรวะ
เกตลอยคืออะไรครับเกตลอยก็เกตลอยคือ
get ลอยคือตาลอยอะ
get high ลอยไงลอย
ยิ่งกว่าในภวังค์ของความ get high อีกอะให้ยิ้มเธอแทนเปลวคลื่นที่ซัดเข้าชายหาด
อืม
และให้เส้นผมเธอแทนสายลมที่พัดอยู่ชายฝั่ง
คือเปรียบเทียบแบบผู้หญิงแบบกับท้องทะเลเหมือนอารมณ์แบบว่าเวลาอยู่กับเธอเนี่ยเหมือนอยู่ทะเลเลยเพราะว่ายิ้มเธอเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับคลื่นที่ซัดเข้ามาแบบว่าซัดเข้ามาหาเราเราก็เป็นชายฝั่งอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ และส่วนสายลมที่พัดเข้ามาก็เปรียบเสมือนเส้นผมเธอให้น้ำเสียงแทนกวีดวงตาแทนอัญมณี
โอ้โหดูดิดูดิ
คงเป็นสิ่งที่เกินจะวาดบนข้อพิพาทของทฤษฎี
คือน้ำเสียงของเธอแทนกวีก็คือแม่งเพราะเหมือนกวีดวงตาของเธอแทนอัญมณีก็คือสวยเหมือนอัญมณีแล้วสองสิ่งนี้คงจะเป็นสิ่งที่เกินจะวาดบนข้อพิพาทของทฤษฎีคือคงไม่สามารถที่จะแบบหาข้อสรุปได้เพราะทฤษฎีเขาก็จะมีคนแม่งเจอสิ่งใหม่อะซึ่งมาหักล้างทฤษฎีเดิมมันก็คือข้อพิพาทของทฤษฎีคือเนี่ยความสวยงามของเธอมันแบบมันเกินกว่าที่ใครจะมาแบบพิพาทกันอะไม่มีใครแบบวาดออกมาได้อะ
แสงอาทิตย์ที่ตกกระทบล่างมาเป็นเงาและให้สายที่เริ่มสัมพันธ์มาผูกกันจนเกิดเป็นเล้าอุ๊ย
ขนลุกอะจริง
ได้แดงปะเนี่ยสายสัมพันธ์น่ะ
ไม่เธอแล้วแบบว่าคือด้วยน้ำเสียงเขาแล้วก็ MV อ่ะคือมันหม่นอ่ะมันแบบมันดึงเราเข้าไปแบบใน
มันมน
feel นี้จริงๆอ่ะ
นี่ไงเขายังพูดนี่ให้ทั้งขาวและดำมันถูกประสานผสมกันจนเป็นเทา
ดูดิจนเกิดเป็นเรากลายเป็นเทาอะไรเงี้ยโอ้โห
เพื่อสลักรอยยิ้มเล็กๆของเธอเอาไว้สักก่อนเมา
อืม
อันนี้เขียนตอนเมา แต่คำดีจริงให้สายที่เริ่มสัมพันธ์สายสัมพันธ์เฉยๆก็ได้เห็นไหมนี่อันนี้เป็นเอาขอนิดนึงเป็นประโยคที่บุมเคยพูดว่าคำบางคำเนี่ยจะมีเดี๋ยวนี้ rap เดี๋ยวนี้มันก็จะมีเยอะใช่ไหมคำซ้ำกันก็ใช้ได้เยอะแต่เนี่ยสายสัมพันธ์อะสามารถเป็นเริ่มเป็นแบบและให้สายที่เริ่มสัมพันธ์มันกลายเป็นดูคำใหม่ไปอีกอ่ะ
อืม จากแค่คำ สายสัมพันธ์มันก็ดูธรรมดาแต่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บมันดูเฟี้ยวขึ้นเยอะ
ใช่ ถูกค่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้ดีเลยอยากขึ้นไปบนเมฆอยากขึ้นไปบนนั้นอยากเป็นอิสระจากพันธนาการทำไมถึงอยากอิสระจากพันธนาการให้เสียงเธอเป็นวิทยาทานยามวิกาลเป็นมิตรและอาจารย์ยามที่พระอาทิตย์ลาไปไกลจนลิบตา
อืม การใช้ชีวิตอยู่เนี่ยทุกวันนี้เราก็ถูกพันธนาการอยู่แล้วด้วยงานที่ต้องทำด้วยต
อ๋ อ้
องนู่นต้องนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนถูกพันธนาการมันไม่ได้เป็นอิสระที่แท้จริงไงให้เสียงเธอเป็นวิทยาทานก็แบบให้เสียงเธอมันเป็นสิ่งที่สอนเรา
ยามวิกาลเป็นมิตรและอาจารย์นะคือหมายถึงเขาทำเพลงกันตอนกลางคืนหรือเปล่าเพราะยามที่พระอาทิตย์ลาไปไกลจนลิบตาเห็นไหม
เออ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 ไม่ใช่ เออเออเออใช่ใช่ใช่ยามวิกาลน่ะเป็นมิตรและอาจารย์อืม
ใช่ให้โฟผมแทนกุหลาบยื่นให้แทนดอกไม้อุ๊ย
อันนี้เราชอบมากเลย
อันนี้ กำลังจะบอกว่าไม่ยอมให้ดอกไม้สาวใช่ไหมเลยให้เพลงแทน
ที่รักแต่มันก็เฟี้ยวนะเออ
เฟี้ยวเฟี้ยวไม่ใช่เราให้เราเล่นเหมือนทุกวันนี้หว่องอะไม่ต้องให้ดอกไม้ขอเป็นเงินแทนดอกไม้ที่กูไปซื้อถ่ายรูปเอาก็ได้
ขึ้นมาเราแบบว้าวอ่ะท่อนเนี้ย โฟเฟอร์อะไรบูมมันไม่เอาครับมันเอาเงินอย่างเดียว
ใครดู story บูมแบบนั้นเลยค่ะ ใครๆก็บอกว่าผมประหลาดไม่มีใครจะคล้ายแต่รักผมจุดเป็นแสงสว่างบนฟ้าสวยเหมือนกับดอกไม้ไฟก็จริงที่ผมมันร้ายอะแต่ก็ไม่เคยหลายใจ
แต่ไม่เคยร้ายใจเนี่ยโอ้โหอันเนี้ยโคตรเท่เลย
ไม่ใช่หลายใจด้วยนะเป็นหลายใจแต่เราฟังก็คือหลายใจอยู่ดี
ร้ายใจก็ คือแบบมันดูแบบว่าดูเล่นมุกอะฟังแล้วเหมือนไม่ใช่ feel แต่งอะไม่ได้
ใช่
feel แบบแต่งมาแต่ว่าแบบเอ้ย
feel จากใจ
เออมันได้อะ
รักแต่รักผมจุดแสงสว่างบนฟ้าอันนี้มันคือดีมันคือแบบแสงสว่างที่ออกมาแบบมันยิ้มตลอดอ่ะ
อืม อืม
มัน first love มากรักผมเกินประมาณสุดสายตาเหมือนกับทะเลครับเพราะทะเลเราไม่รู้เลยจ้าว่าแบบโอ้ยสุดทะเลเนาะตรงนั้นคืออะไรเพราะกูยังเห็นทะเลอยู่เนี่ยรักเหมือนราชนาวีรักแม้คลื่นทะเลซัด
อืม อืม อืม
ราชนาวีรักในการฟังและก็พูดมากกว่าต้องการบรรเลงรัก
มากกว่าเซ็กไง
ใช่
เออ
เนี่ยเห็นปะเขาเรียกว่าอะไรอะรักสำคัญกว่าเซ็กอะแล้วดูคำว่าบรรเลงรักอะมันคือแบบยิ่ง
เออมันคำสวยอะ
และไหลผมว่างเสมอถ้าเกิดเธอเหนื่อยก็เข้ามาเอ็นพาร์คผมแค่อยู่กับเพื่อนกับพ้องอยู่กับเสียงดนตรีปล่อยให้ปากมันร้องปล่อยให้คำมันเลียงร้อยมาเป็นกวี
โอ้โหโอ้โหเอาจริงนะผมไม่อวยเลยนะแต่แม่งดีจริงๆอ่ะ
อะไรที่เราบอกว่าดีเราก็จะอวยแบบเต็มที่จริงๆนะ
เออ
ถ้าไม่รู้ผมมีอีกร้อยวิธีอยู่ในถ้อยวจีที่รักขอบ้างดิขอคำดีๆว่าเพราะกว่าเนี้ยบ้างดิ
อืม ไปครับ ได้ได้ได้เดี๋ยวไว้จะแต่งให้สักราม
ได้ตลอดตั้งแต่คบกันมา7 ปีนี่ไม่เคยเห็นคำไหนเพราะๆออกจากปากเลยเนี่ย
โอ้โหนี่แม่งขึ้นเฉยด่ากูเฉยด่าเราออกอากาศด้วยนะ
ฟังพออันนี้แล้วแบบ
ฮะ
พอฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่าหวานมาก
ใช่ใช่ขัดกับลุค
ต่อ
LOHA มากดูแบบโหดๆนะดูโหดๆนะ
ปล่อยให้คำมันสอนเหมือนกับคัมภีร์นั่นก็น่าจะดีใจจะดีก็ได้หรือจะร้ายก็ดีบอกตัวเองว่าเธอไม่ง่ายเพราะว่าสิ่งที่ง่ายไม่ดีดี
อืม อะไรที่ได้มาง่ายๆมันก็ได้ง่ายก็เบื่อง่ายปะ
แล้วเรากับเธอ
เราไม่ใช่คนแบบนั้นเนี่ย
เฮ้ย
เราเบื่อเธอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อ๋อผมใช้ชีวิตกับบูมด้วยความเบื่อมาอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ
ใช่ทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกัน
แต่มันดำรงอยู่ได้ด้วยความรักเสมอ
เฮ้ย เดี๋ยว
เป็นไงเพราะยังเพราะยัง
พอแล้ว กาลเวลาเป็นครูที่ดีแต่ว่ามันฆ่านักเรียนทั้งหมด
ก็การเวลาเป็นครูที่ดีเวลาที่ผ่านไปมันก็สอนอะไรเราทุกอย่างไงแต่การเวลาก็ฆ่านักเรียนทั้งหมดก็คือมันฆ่าทุกคนเพราะไม่มีใครหนี
ฆ่าทุกคน เวลามา
ยังไงถึงเวลาก็ต้องตาย
และก่อนที่เวลาจะหมดไหนลองบอกรักผมอีกสักทีสิ
โอ้โหเ ชี่ยโคตรชอบเพลงนี้สัตว์อ่ะแบบแล้วท่อนเมื่อกี้ที่แบบการเวลาเป็นครูทุกคนแต่การเวลาฆ่านักเรียนหมดเนี้ยโอ้โหเข้าใจแบบเปรียบเทียบ
I need some จริง มันค่า ก่อนที่จะจากกันแต่ผมไม่เคยจากไกลถ้าเกิดคิดถึงเมื่อไหร่ให้เพลงผมกล่อมถ้าเธออยากฟังผมยังคงเดินผ่านวันบางวันต้องเดินผ่านไฟ
อืม
แต่เราก็ต้องเผชิญปัญหาต่างๆที่มันต่างไปอันเนี้ยผ่านไฟของเขาคืออุปสรรค
อืม อืม
ทำไมถึงอุปสรรคว่าบางวันกูก็ดีบางวันกูก็ร้ายอย่างเงี้ยบางทีอยากให้บอกกันเพราะผมไม่อ่านใจบางทีก็อยากจะกอดทำได้แค่บอกออกไปผ่านไมค์สักวันผมจะจับมือยืนดูฟ้าที่ห่างไกลแค่หวังว่าเธอจะรอและรักถ้ามันไม่ลำบากไปโอเคเราเข้าใจละทั้งหมดคือเนี่ยเหมือนเขาไม่ได้รักกันแล้วแต่เป็นเหมือนความหวังดีที่มีให้กันและกัน
อืม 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 เอาแล้วจะรอทำไมอ่ะ
ก็ความรักมันก็คงอยากจะให้กลับมาคบกันเห็นไหมแล้วหวังว่าเธอจะรอ
เขาอยู่ห่างกันหรือเปล่า
เขาไปเป็นทหารหรือเปล่า
ไม่เป็นราชนาวีเงี้ย
ไม่ใช่ <laughs> เราก็ไปไกลกันเนาะ
ฟังเพลงเนี้ยแล้วว่าอ่านทั้งตอนอ่านทั้งตอนฟังแบบรู้สึกมีความสุขมากเลยรู้สึกแม่งสวยเหลือเกินนะ
สวย
ท่อนชอบท่อนนั้นสุดอะที่แบบว่าสายเริ่มสัมพันธ์กลายเป็นเรา
สารใช่นั่นน่ะเราถึงบอก
โคตรดีเลย
ทุกคนค่ะเพลงดีๆแบบนี้ไปฟังกันเยอะๆคือบูมอ่ะไม่อยากจะพูดว่าเพลงดีๆมักยอดวิวน้อยหรืออะไรที่มีคนชอบพูดกันนะบูมรู้สึกว่าบางคนอาจจะยังไม่เข้าถึงเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเรารู้สึกว่าเพลงนี้ดีแล้วเราเอามาทำอย่างน้อยเราก็เป็นกระบอกเสียงหรือช่องทางหนึ่งที่มีคนเข้ามาฟังเรา react แล้วก็อยากจะไปฟังเพลงต่อจริงๆบูมเห็นเพลงบล็อกช็อกหลายเพลงที่ว่าเวลาบูมแนะนำให้เด็กมีคนจากช่องเราไปฟังเพลงของน้องๆกันใหม่ก็เยอะนะ
ของดีๆครับฟังฟรีๆด้วยเข้าไปฟังกันใช่จริงแม่งโคตรดีอ่ะ
บางคนที่บอกว่า rap เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี rap ดีๆเลยบูมไม่มีเยอะ
แต่ให้คิดมันคิดไม่ออกไง
ใช่แต่มันคิดไม่ออกนี่ไงเราก็ถึงเป็นกระบอกเสียงนี่ไง
คือมันต้องใช่เหมือนต้องไปขุดหน่อยอ่ะของดีมันหายาก
ใช่ เราถึงเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนนะคะอาจจะช่วยไม่ได้มากแต่เราก็อยากจะอย่างน้อยก็เป็นเราสองคนที่นั่งฟังแล้วรู้สึกว่าว้าวกับเพลงเนาะโอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วไปฟังกันเยอะ
ไปฟัง LOHA กันเยอะครับดีทุกเพลง
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เพลงนี้
ตามนั้นครับแล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย